คลิปนี้นกจะมาแนะนำสุดยอดไม้มงคลอีกหนึ่งต้น นี่คือเสน่ห์นางคุ้มค่ะ หรือว่านนางคุ้ม หรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าสวน เรียกได้หลายชื่อนะคะ เป็นหนึ่งไม้มงคลที่มีความหมายดี และก็มีใบสวยมากๆนะคะ วันนี้นกจะมาเปลี่ยนกระถางให้ต้นนี้กันค่ะ สาเหตุที่นกเปลี่ยนกระถางก็คือกระถางเดิมเนี่ยตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ กระถางก็เริ่มจะชำรุดแล้ว แล้วก็หัวไม้เนี่ยค่อนข้างโตนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนกระถาง ดินเดิมก็เป็นดินที่หมดสารอาหารแล้วค่ะ สำหรับต้นเสน่ห์นางคุ้มก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่เลี้ยงไม่ยาก ดินนะคะก็ไม่ต้องจุกจิกมากค่ะ เป็นดินที่โปร่งนะคะ ดินสวนธรรมดาผสมกับกาบมะพร้าวสับก็ได้นะคะ หรือว่าจะผสมกับดินใบก้ามปูก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีดินใบก้ามปูใช้ดินถุงทั่วไปได้เลยค่ะ เน้นที่มีอินทรีย์วัตถุอย่างเช่น ใบก้ามปูนะคะ ปุ๋ยหมักนะคะ เหล่านี้ค่ะ เราก็จะถอนออกจากกระถางเดิมนะคะ มาดูว่ากระถางนี้นะคะ มีทั้งหมดกี่หัวนะคะ ก็ดึงค่อนข้างยากเพราะว่าปลูกไว้นานแล้วค่ะ ที่เราเห็นเป็นหัวของเสน่ห์นางคุ้มนะคะ หัวค่อนข้างโตค่ะ หัวของเสน่ห์นางคุ้มจะเหมือนกับว่านนะคะ แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับหัวหอมใหญ่ค่ะ หัวแบบนี้ก็คือเลี้ยงมานานแล้วนะคะ ถึงจะได้หัวโตแบบนี้นะคะ สามารถแยกปลูกได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องปลูกใส่กระถางเดียวกัน สำหรับใครที่อยากจะขยายออกไปตั้งวางไว้หลายๆที่ในบ้านนะคะ ก็ได้เช่นกัน ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลงปลูกเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องพักหัวปลูกได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะทนนะคะ น้องจะปลูกไว้ในกระถางเดียวกัน เพื่อที่จะให้เขาเป็นทรงพุ่มเหมือนเดิมค่ะ จากกระถางเก่าที่ผุพังไม่น่ามองนะคะ เราเปลี่ยนกระถางใหม่ให้ก็จะสวยแล้วก็ดูดีขึ้นมาค่ะ ความเชื่อแล้วก็ความหมายของต้นเสน่ห์นางคุ้มนะคะ เชื่อว่าเป็นไม้มงคล เป็นว่านที่ช่วยปกป้องอันตรายจากสัตว์ร้าย ป้องกันไฟไหม้บ้านนะคะ หรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ไม่ให้ย่ำกลายเข้ามาภายในบ้านค่ะ จนเป็นที่มาของชื่อว่าว่านนางคุ้ม หรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนั่นเองค่ะ ความหมายก็ตรงๆตามตัวเลยค่ะ เหมือนกับผู้เฒ่าคอยปกป้องลูกหลานภายในบ้านนะคะ รวมถึงความเชื่อว่าจะช่วยให้ทำมาค้าขายดีขึ้นค่ะ เป็นพืชที่ไม่จุกจิกค่ะ ปกติแล้วนกเลี้ยงเนี่ยก็ไม่เคยให้ปุ๋ยเลยนะคะ แต่ก็จะหมั่นเติมดินบ้างนะคะ เวลาที่เห็นดินยุบลงไป หรือเปลี่ยนกระถางให้บ้านนะคะ สักสองปีครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเขาจะได้รับสารอาหารใหม่ๆในดินใหม่ค่ะปลูกเสร็จแล้วเราก็สามารถรดน้ำได้ทันที รดให้ชุ่มได้เลยนะคะ ข้อควรระวังนะคะ อย่าให้น้ำขังที่รองถาดกระถางเยอะค่ะ เพราะว่าถ้าน้ำเยอะเกินไปจะทำให้เน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นดูเวลาที่เรารดเนี่ย อย่าลืมเทน้ำที่อยู่ตรงถาดทิ้งด้วยนะคะ การเลี้ยงการดูแล รดน้ำทุกๆ สามถึงสี่ วันครั้ง สำหรับตัวนกนะคะ เสน่ห์นางคุ้มเนี่ยไม่ได้จุกจิกเลยค่ะ รดน้ำ สามถึงสี่ วัน แดดเป็นแดดรำไรภายใต้ต้นไม้ใหญ่ได้เลยนะคะ ไม่ควรตั้งวางไว้ในที่แสงแดดจัดๆทั้งวัน เพราะว่าใบของเขาจะไหม้และทำให้ใบไม่สวย เรียกได้ว่าเป็นพืชที่มีใบสวยอีกหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็สามารถตั้งวางไว้ในที่ที่แดด แดดไม่เต็มวันได้นะคะ อย่างเช่นแดดเช้านะคะ ได้เลยนะคะ แดดครึ่งวันอย่างนี้ได้นะคะ สำหรับวิธีการขยายพันธุ์เสน่ห์นางคุ้มนะคะ สามารถขยายพันธุ์โดยการแยกหัวออกไปปลูกได้ หรือว่าสามารถขยายพันธุ์โดยการผ่าหัวเป็นซีกๆได้นะคะ เพราะนี่คือว่านนะคะ เพื่อนท่านใดที่มีต้นเสน่ห์นางคุ้ม หรือว่าพ่อเฒ่าเฝ้าบ้านต้นนี้อยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมแชร์คอมเมนต์บอกนกลงมาใต้คลิปได้นะคะ